สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็โอเค <coughs> ขณะนี้เราอยู่ที่ร้าน Wild Heart เชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ บรรยากาศดีๆ ชิลๆสวยๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ มีที่ให้ลูกมาเล่นน้ำคล้ายๆกับลำธารเนาะเล็กๆนะคะ ลูกก็จะสนุกสนานมากนะคะ แล้วก็ร้านเขาจะชิลๆมีหลายโซนนะคะ โซนในห้องแอร์ก็มีนะคะ แล้วก็กาแฟอร่อยมาก อาหารอร่อยมากนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ จะชิลมากดีมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราทักทายกันนิดหน่อยได้นะคะเพื่อนก่อนที่อ้อนจะ move ไปที่อื่น <laughs> ยังไม่ได้จ่ายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้ก่อนเลยเนอะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะคะ จัดการเลยค่ะ รอพี่หนิงมามั้ง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เด็กๆสามารถมาเล่นได้เลยนะคะ เป็นลำธารเล็กๆตื้นๆนะคะ ไม่มีอันตรายเลยนะคะ
ยกมือ
แล้วก็บรรยากาศเขาจะดีแบบนี้เลยค่ะเพื่อนสถาปัตยกรรมเนาะตึกเขาจะแบบ modern style แล้วก็สวย
มันนิ่มเหรอ
นะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีของเล่นเด็กประปรายแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ร้านก็อยู่ที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะเจ้านะคะ อันนี้จะเป็นส่วนลำธารนะคะ เตี้ยๆเล็กๆนะคะ ให้เด็กเล่นนะคะ น้องอันนี้มาเมื่อไหร่ก็นอนนะคะ นอนว่ายจอมๆแจมๆนะคะ ก็ปลอดภัยไม่มีอันตรายอะไรนะคะ ตื้นค่ะเพื่อนๆลำธารเล็กๆตื้นๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จับลูกอ๊อดกันนะคะ เด็กๆน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีที่เล่นนะคะ เป็นชิงช้าอะไรด้วยตรงโซนนู้นนะคะ มีสะพานสไลเดอร์ตรงนี้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันร้อนก็รอแบบว่าช่วงแดดลับนิดหน่อยนะคะ ก็จะสนุกสนานมากเลยนะคะเพื่อนๆอ่าตรงนี้เป็นโซนร้านกาแฟนะคะ ก็มีห้องแอร์สวยๆนะคะ รอเพื่อนๆอยู่ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็มาทำที่เขาเรียกว่าเวิร์กช็อปกันด้วยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ ทุกอาทิตย์ก็ติดตามกันได้นะคะ กาแฟเขาก็อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เข้า YouTube หน่อยไหมกำลังไลฟ์ <laughs> ไม่เข้า <laughs> ชิลมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่อ้อนพาเดินไปข้างนอกอีกแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> Wild Heart นะคะ สโลแกน เป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ ชิลๆนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีนะคะอ่าแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ เหมาะสำหรับพาเด็กมาเล่นกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อนเดินพาเดินชมรอบๆอีกนิดหน่อยนะคะ สวนสวยน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราเดินออกมาข้างหน้านี้อยู่ข้างหน้าวัด วัดบ้านถ้ำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เป็นตรงนี้นะคะเป็นโซนหน้าร้านนะคะ ชิลๆสวยๆเลยนะคะ เจ้าของร้านเป็นสถาปนิกนะคะ กับน้องบรุ๊คนะคะ แล้วก็วิวชิลมากเพื่อนๆชิลมาก เดี๋ยวเราเดินเล่นข้างในกันอีกนิดหน่อยแล้วกันนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบไปอีกนิดหน่อยก็แล้วกัน สวยเนาะ สวยนะคะ ดอกนี่อ่อนดอกอย่างยังมางามเนาะค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ ขอจีบได้ไหมครับอ่าจีบใครเอ่ยนะคะ มีผัวกันหมดแล้ว <laughs> So what do you uh, now I'm in uh, like a restaurant uh, restaurant Wild Heart restaurant and this is very beautiful place I think and if someone want to come and take a break, drink coffee or eat good food, welcome. You can enjoy with your child, your children. We have uh, many place for children. ทักทายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ก็พาชมรอบๆนะคะ ร้าน Wild Heart Restaurant นะคะ Wild Heart เชียงใหม่นะคะ Beautiful place and with nature.
มีโซน อ่า ห้องแอร์เย็นๆด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศ สัญญาณหายนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแล้วดีกว่านะคะ เพราะว่าสัญญาณอาจจะไม่ค่อยมีนะคะเพื่อน Thank you for watching my time now. Um inside Wild Heart Chiang Mai restaurant and I will say this is very beautiful place and your children can come and play with nature. เป็นสถานที่แบบว่าร่มรื่นมากนะคะ น่าเที่ยวชมนะคะ โอเคนะคะ I will say bye bye and we see with a beautiful place in Chiang Mai. Oh, enjoy. ขอบคุณนะคะ Thank you for watching. อุ๊ย อันนี้ Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ You say bye bye now and thank you for watching. Bye bye. อ่ะ จบละ